งูเหลือม <laughs> โอ้ ปลาหลาดพี่น้อง ปลาหลาดหรือปลากระทิง บ่แม่นงูเหลือมเด้อ เป็นปลากระทิงนะครับ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางบ่ ปลาหลาดพี่น้อง ปลาหลาด ปลาหลดมึง โอ้ ได้มามีตัวใหญ่ครับ โอ้ มึง บายเขาเนื้อขาวๆ เลย โอ้ บ้านพี่น้องเอิ้นปลาหลาดคือผมบ่ ปลาหลาดปลากระทิงบ่ นึ่งเอามื้อนี้ เอา อู้ หนังบักอย่างส่ำปานงูโลด เบิ่งหนังมัน บายเขาคุ้ยแจ่ว อื้อหือ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบ ได้ของแซ่บมาฝากพี่น้องอีกแล้วพี่น้อง งูเหลือม <laughs> โอ้ ปลาหลาดพี่น้อง ปลาหลาดหรือปลากระทิง บ่แม่นงูเหลือมเด้อ เป็นปลากระทิงนะครับ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางบ่ ปลาหลาดพี่น้อง ปลาหลาด ปลาหลดมึง โอ้ ได้มามีตัวใหญ่ครับ ปลาแม่น้ำมูล น้ำชี มีทุกแม่น้ำมั้ง แต่บ้านผมอยู่ใต้ใกล้แม่น้ำมูลครับ มา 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 มากับข้าวเหนียว เอา เปิดเลย แล้วก็แจ่วเป็นแจ่วพริกขั่วครับ ขั่วใส่หอมกระเทียม นี่ครับ ผักลวกก็มี บักม่วง <laughs> บักม่วงก็ได้ บักฮุ่ง <laughs> แล้วก็บวบ บักเขือ แล้วมีนี่ครับ นี่ นี่ วินฟ้ามานำ เอ้า หิวข้าวจนตาลายเลย บักม่วงก็ได้ เอ้า ขออนุญาตแก้คาวก่อนซั่น ก่อนสิแซ่บเนาะพี่น้อง เขาว่าแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ ก่อนกินข้าวกินปลา เอ้า มื้อนี้กินข้าวกินปลาเด้อ เอา ขออนุญาตครับ โอ้ย ได้ปลาหลาดจากเพื่อนหยุยครับ เพื่อนหยุย ปลาหลาดมาให้ โอ้ย มึง บายเขาเนื้อขาวๆ เลย โอ้ บ้านพี่น้องเอิ้นปลาหลาดคือผมบ่ ปลาหลาดปลากระทิงบ่ นึ่งเอามื้อนี้ เอา อู้ หนังบักอย่างส่ำปานงูโลด เบิ่งหนังมัน บายเขาคุ้ยแจ่ว อื้อหือ พี่น้อง หายากเลยพี่น้องปลากระทิงปลาหลาดเนี่ย วาสนา มึง โอ้อย่างมัน เอาใบเขาอีก เดี๋ยวยังแน่นยังมัน บักหุ่งออกหวานๆ อันนี้ออกตัดขมเข้ากันเลย ได้สองรสชาติ แต่ว่านึ่งผักมาหลายพี่น้อง กินมันครบกัน บวบ เดือนยังเดือน ลมหนาวกลับมาอีกละ หัวมัน ห่วย คืองูบ่พี่น้อง บ่แม่นงูเด้อ เนี่ยยังมันยังหอม บวบน้ำมันแตก บวบน้ำแตก แต่บวบก็หวานพี่น้อง ขีบมันสิกระดูกแข็งอยู่ แข็งก็ลองบดมึงนะ อย่างมัน คืองูป่ะพี่น้อง มันยังหลวมเนาะ เอา ตัวใหญ่แล้ว ลองตัวหน่อยนี่ นี่ก็บ่น้อยเด้อพี่น้อง เนื้องูเหลือม แข็งเลยกระดูก โอ้ แต่ก็ว่าวาสนาพี่น้อง โอ้ เข้าถึงลมไหม แข็งเลย เอา คำหนึ่ง ส้มจีบมันก็สิแข็งในรายการ แต่พอยำได้ คำเดียวประมาณเลยแซ่บไหม เอาทำนี่ละ เศร้าบ่ได้เลย เดี๋ยวก็พี่น้องสมีก่อน ว่าแซ่บเลยไหม ปลาหลาด หรือปลากระทิง นะครับ แล้วแต่สิเอิ้นมั้ง ผมว่าแถวบ้านผมเอิ้นปลาหลาดเนี่ย ได้มาสี่ห้าตัว มีตัวใหญ่พี่น้อง อุ้ย มันจะงูเหลือมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนหยุยละกัน เพื่อนหยุยเพิ่นได้มา เพิ่นจะไปกินเพิ่นเองนะครับ ผมหยาดเพิ่นมานะ เอา จัดมาเป็นหนึ่งมื้อนี้ บักฮุ่งก็แซ่บ บักบวบก็แซ่บ ตัวนี้ก็เข้ากันดี ออกมาขมๆ ยังแซ่บอันนี้ นี่แจ่วส้มๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็ตัวนี้หวานๆ เอาพี่น้อง แซ่บเลยมื้อนี้ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่ให้เสมอมานะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ละ ก็พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิหาอาหารที่แบบ อันนี้หายากนี่ คันได้แบบยากๆ มาอีกก็สิมานำเสนอพี่น้องนะครับ จากกันไปก่อนนะครับ มื้อนี้ส่ำนี้ พ้อกันหน้า <laughs> พ้อกันหน้า พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ